วันนี้ได้คุยกันนะโยมเนาะ
ครับ
โยมมานี่ครั้งที่สองที่สามแล้วมั้งเนี่ย
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองไอ้บ้านอยู่ที่ไหนนะเนี่ย
ทานยา บ้านอยู่แถวนนทบุรี
เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ65 66
65โอ้เป็นพี่ฉันอีกเนี่ยแต่ดูหนุ่มกว่าฉันเยอะเลยนะเนี่ยฉัน60 61เนี่ยนะ
ครับ
ได้รับเงินเดือนมาไม่กี่วันเนี่ย
<laughs>
<laughs> นะ แล้วที่มาครั้งก่อนเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วเนาะถึงเดือนนี้ยัง
มาไม่ถึงฮะประมาณ10
หรือ
วัน
โอ้แล้วมาครั้งก่อนนี่หมอระบุว่าเป็นอะไร
ก็ ก่อนหน้า หมอตรวจไปมีเนื้องอกอยู่ข้างหลัง
เนื้องอก
แล้วก็นัดรอผ่า
นัดรอผ่า
โอ้แต่คิวยาว
อาจจะคิวยาว
ทีนี้เราก็ตาเราก็ปล่อยจนถลน
ถลนใช่ใช่ตาถลนออกมา
ก็ ผมมา
เนี่
ได้ยา
ยมาถ่ายนะถ่ายได้เลยนะตาต้นก่อนตาถลนออกมาเลยนะ
ฮะ ผม เที่ยวแล้วนี่ถลนเยอะเลย
ถลนออกมา
ฮะ
นี่
พอได้ยา ละลายกว้างจากหรืออะไรที่ได้ไปฮะ
นั่นแหละพุ่งเป้า
ทานครั้งแรกรู้สึกได้เลยมันยุบเลยมันค่อยๆดีขึ้นทันทีฮะนี่10
ยุบเลย
วันรู้สึกสบายตัวเลยสบาย
เห็นเวลาเนื้องอกในสมอง
สบายตารู้สึกสบายตา
เนื้องอกในสมองแล้วก็ แล้วยุบเลยยุบเลย
ฮะ
ลืมตาได้
ลืมได้แล้วเมื่อก่อนลืมไม่ได้เลยมันปิด
แต่ก่อนมันถลนมันถลนออกมาไงมันไอเนื้องอกมันดันออกมาจากตรงนี้ไงแล้วก็ตรงนี้ถลนเลยตรงนี้โอ้ตรงนี้
ถลนแล้วปิด ครับครับ ฮะเขาก็จะเอาออกข้างๆ
เอาเนี้ยทีนี
เขาจะผ่าออก้
เอาอย่างนี้ไม่ต้องนั่นแหละเดี๋ยวกลับเข้าที่หมดเลยตาก็จะมองมาเห็นเหมือนเดิม
ครับครับ ครับโอ้โชคดี
ร่างกายก็กลับมาเหมือนเดิมเอาจริงๆ
ครับ
ผ่าได้เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ผ่าเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่10 ครั้งยังต้องผ่าอยู่เลย
โชคดีมาก
โชคดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่มันยุบลงเนี่ยเขาเรียกว่ายามุ่งเป้า นะ
ครับครับ
ยามุ่งเป้าโรงพยาบาลนี่เม็ดละแสนนะเนาะ ยามุ่งเป้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยเม็ดละ10 ลึงแค่นั้นนะที่ทำให้ยุบเนี่ยนะ
ครับครับ ใส่บาตรทุกวันแล้วก็ขอให้เจอ
นั่นแหละโอ้สาธุ สาธุสาธุ
ก็ได้เจอปาฏิหาริย์จริงๆครับสาธุ
สาธุสาธุจ้ะ สาธุ แล้วก็ทิศชื่ออะไรนะที่น่ะ
ฮะชื่อวิชิตอูชาโชติฮะ
แล้วก็เบอร์โทรเบอร์อะไร
เบอร์โทร 0845251149
แล้วก็ถ้าใครโทรไปถามนะ
ครับครับ
บอกว่ายืนยันนั่งยันนอนยัน
ครับ ได้ผลจริง
ว่ามะเร็ง
ได้ผลจริง
เนื้องอกที่สมอง
สบายตา
ดันลูกตาจนถลนตอนนี้มันกลับเข้าที่หมดแล้ว
ครับครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ
10 วัน
10 กว่าวันนะเพราะฉะนั้นโอ้สุดยอดดีใจฉันดีใจกะทิด้วยนะ
จากที่ตาปิดเลย
ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกนะเนี่ยเพราะฉะนั้นอ้าวว่าแต่อย่างนั้นนะก็
ครับ
แล้วตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีเนาะ
ครับผมฮะครับครับ
จ้ะโชคดีนะที่นะ แล้ววันหลังเอาอย่างนี้
ฮะ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมาไม่ไกลแล้วทีเนี้ยอาจจะไปที่ โน่นไปที่ ของ คลองสามวาที่นิมิตใหม่
อ่าอ่า ครับผม
ไปซื้อที่ไว้ทั้งหมดประมาณ60ไร่จะเอาสัก 100ไร่ที่ตรงนั้น
อ่า อ๋อ
ก็ไร่ละ500ถึงไร่ละ5 ล้านถึงไร่ละ10ล้าน อาจจะเอาสัก100-200ไร่เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลพระเราจริงๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
โรงพยาบาลของแพทย์แผนไทยเนี่ย
ครับ
โรงพยาบาลทุกวันนี้มีแต่ยาฝรั่งไปรักษาอันนี้เราจะเอายาไทยเราเนี่ยเหมือนโยมหาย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 กันทุกวันเนี่ย
ครับ
เอามารักษากันจริงๆเลยโรงพยาบาลพระยาพระ
อืม
แล้วแผนปัจจุบันก็ต้องหมอเก่งๆมาตรวจนะใครเป็นอะไรถ้าหากมันไม่ไหวก็ให้หมอผ่าตัดหมอเราเองนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสร้างด้วยกันนะ
อ่าฮะ ครับผม
ปูนสักลูกสองลูกก็ยังดีเนาะเอาโอเค
ได้ครับ <laughs> ครับขอบคุณมากเลยครับฮะอยากมีชีวิตยืนอยากมีชีวิตยืน
จ้านะ หายเลยฉันบอกหายเลย
<laughs> ครับผม
โชคดีจ้าโชคดีจ้าโชคดีลูกโชคดี
ครับขอบคุณมากครับครับ ครับ